สวัสดีครับ ขอเล่าเรื่องนะครับ เป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปแรกปล่อยไปแล้วครับ เรื่องสุขภาพ ก็มีคนติดตามอยู่ 10 ราย ก็คิดว่าทำ 9 นาที มีคนหนึ่งพอ ก็โอเคอยู่ครับ คลิปที่สองนะครับ จะขอเล่าเรื่องต่อคลิปที่หนึ่งนะครับ เล่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้มาอยู่บ้านสวนนะครับ ก็ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ เพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำ ทำเพื่ออย่างนะครับ เพื่อที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้ก่อ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นจะใดนะครับ ก็ลงมือทำคนเดียว กับก็วางแผนนะครับ คือหนึ่ง เลี้ยงไก่ สอง เลี้ยงป๋า สาม ปลูกพืชผักทุกอย่างที่กินได้นะครับ ก็เลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมา เลี้ยงป๋าก็เลี้ยงไปเลี้ยงมา ตามแผนว่าจะขาย ขายไปขายมานะครับ เรื่องไก่ ไข่มาออกแล้วครับ ปีแรกโอเค ปีสอง ไก่ตาย ปีที่สาม ไก่ปะเลอะครับ <laughs> ไก่ปะเลอะปะเตอ ไข่บ่ออก ก็บ่กุ้มซื้อไข่แล้วก็บ่กุ้มซื้อข้าวหื้อไก่นะครับ ตั้งใจจะเยียะนาเลี้ยงไก่ เยียะละ 2 ปี๋นะครับ บ่คุ้มทุน บ่อยู่ได้นะครับ บ่ได้หยังนะครับ แล้วก็ปลูกพืชผักก็กิ๋น ไว้กิ๋นนะครับ ก็เพื่อบรรเทา เพื่อปลอดสารพิษนะครับ ก็เพื่อสุขภาพก็โอเคอยู่นะครับ ที่บ่ได้ไปซื้อในตลาด ก็ดูแล้วก็โอเคนะครับ เรื่องการปลูกพืชผัก ก็มีปัญหาตรงที่ว่าเจ้าของมันนักนะครับ เจ้าของมันก็หมายถึงว่า คนมากิ๋นตวยนะครับ คนมากิ๋นตวยเยอะ ก็บ่ว่ากั๋นนะครับ เฮาประกาศไว้ว่าปลูกแบ่งปัน แบ่งปันกั๋นกิ๋น เหลือกิ๋นก็ขาย ก็บ่ได้ขายนะครับ คือบอกกิ๋นแบ่งปันกั๋นกิ๋น ก็ม่วนอยู่ ก็คือได้กิ๋นผักปลอดสารพิษนะครับ แต่ก็เรื่องก๋านปลูกผักก็โอเคนะครับ อยู่มันบ่ลงทุนนัก เอาแฮงเข้าใส่ อย่างเลี้ยงไก่นี่ลงทุนอยู่นะครับ มันฮ้องกิ๋น บ่หื้อกิ๋นบ่อิ่มก็เดือดร้อน แมวมาขบพ่อง หมามาขบพ่อง แหลวมาขบพ่อง ปัญหาเรื่องไก่นะครับ เรื่องป๋านะครับ เรื่องป๋าก็เต็มบ่อเต็มสระละ มันต๋อนแรกก็ม่วนๆ อยู่ จ่อมเบ็ดขาย จ่อมมาจ่อมไป ขายหมอเข้ามาครับ ป๋าปะเลอะ กิ๋นนั่นละ สรุปแล้วก็ทำเพื่อกิ๋นนะครับ ขายบ่ได้นะครับ ก็ซื้ออาหารก็ปอได้อยู่ เสี้ยงทุนนะครับ เสี้ยงไป 10 กว่าแก่นละ แก่นละ 600 400 ป๋ายพ่อง 500 พ่อง อาหารก๋างๆ ก็ 400 ป๋ายนะครับ เสี้ยงเงินอยู่ ก็เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ถ้าบ่มีตังค์สักหน้อยนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เฮาใจ๊เงินด้านก๋านเกษตรนะครับ ด้านก๋านเกษตรตี้ทำอยู่นะครับ ปลูกไม้ผลนะครับ หมุนจุนเจือกั๋นไปก็ได้อยู่นะครับ ก็บ่เถิงกับปูดตื่น อยู่ได้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงก็เอาตั๋วรอดนะครับ เอาตั๋วรอดเพื่อยำตี้ว่าบ่ต้องไปซื้อกิ๋นของใผนะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องกิ๋น เรื่องใจ๊ เรื่องจ่าย เฮาต้องทำบัญชีนะครับ ถ้าเฮาบ่ทำบ่ฮู้นะครับ เฮาจดบัญชีไว้ว่า เฮาซื้อไก่มา ซื้ออาหารเสี้ยงเต้าใด ขายไก่ได้กี่บาทครับ ซื้ออาหารมาเต้าใด เลี้ยงป๋า ขายป๋าได้กี่บาท มาบาลานซ์กั๋นก่อ ซื้อเมล็ดพันธุ์ผักมากี่บาท ปลูกแล้วบาลานซ์กั๋นก่อ ได้ก่อ ได้เก็บก่อ ได้กิ๋นก่อ ได้เก็บแต่บ่ได้กิ๋นนะครับ แต่บ่ได้เก็บนะครับ กุ้มไปกุ้มมา กุ้มไปกุ้มมา ก็หมุนเวียนกั๋นไปนะครับ หมุนเวียนกั๋นไป ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ม่วนอยู่ ก็เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็เป๋นจะนี้นะครับ ตี้มันจะมาหนุนเฮาได้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจด้านบะลำไยนะครับ พืชเศรษฐกิจนะครับ ลำไย ดูแลลำไยตวย อยู่นี่ตวยนะครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็มกปออยู่ปอกิ๋น พอเพียงแต๊ๆ นะครับ บ่ร่ำบ่รวย หมุนเวียนกั๋นไปนะครับ ถ้าทำลำไยนี่ก็หมุนเวียนกั๋นไปนะครับ หมุนเวียนกั๋นไป เอานั้นจ้วยนี้ อันนี้จ้วยนั้น ก็โอเค ครับ ก็คลิปเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็จบแค่นี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ